ทิจักตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจาสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมาสากาชาเอตัมมังคลมุตตมังตโพจะพระมจริยันจะอริยสัจจานาทัสนังนิพพานาสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยาสนกัมปติอโสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตตวานาสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะทโสทิงคาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ
รัตนสูตร
ยานิทโพตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวอันตลิเกสาเปมะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสากาจะสุนันตุภาสิตังตัสสมัยภูตานิสาเมธาสาเพเมตังกโรธรรมนุสิยาปัจจายติวาจราโตจารันติเยภลิงตาสมัยเนราคตาอัปมาตายังกินจิเวตังอิทวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัสสกาสักยมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโตปริวานเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาอุสมาธินาเตนะสโมนเวจติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุเยปุคลาอัตสตังปัสสะทาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขินยาสุขตัสสาวกาเอเตสุเทนานิมหาปลานิอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามนัสสะทันเนนะนิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปตาอมตังวิไคหลาธามุทานิปุติงปุญจมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามนัสสะทันเนนะเอกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปตาอมตังวิไคหลาธามุทานิปุติงปุญจมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยตินทคีโลปทวิงสิโตสิยาจตุปิวันเตปิอสัมปกัมปิโยตตุปมังสัพพุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติพุสาปมาตานะเทภวังอัตถมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวาสทัสนสัมปทายตยาสุธรรมาชยิตาภวันติสากายเนติวิจิกิจจิตัญจะศีลปตังวาปิยทัตติกินจิจตุหปาเยหิจเวปมุตโตสจาพิธานานิอภาโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวาสทัสนสัมปทายตยาสุธรรมาจหิตาภวันติสากายเทติวิจิกิจจิตัญจะศีลปตังวาปิยธาติกินจิตตุหปาเยหิจเวปมุตโตจะจาพิธานานิอภาโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจ นะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนวาจายุทเจตสาวาอภาโพโสตาสปฏิจทายะอภาปทาเทธปทาสวุตาอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนาปะกุมเพยถาภุสตะเคกิมมานามาเสปตมาสมิงกิมเมตทุปมังธรรมวรังอเทสยินิพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญโยวรโทวราหโรอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุราณังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตายติเกปวาสมิงเตขีนวิชาอเวโรติชันทานิพันติติรายทายัมปฏิโพอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทโพธานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสโพชิตังโพธังนามาสามสุวัติโหตุยานินะโพธานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสโพชิตังสัมมังนามาสามสุวัติโหตุยานิทโพธานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสโพชิตังสังฆังนามาสามสุวัติโหตุ
กรณียเมตตาสูตร
กรณียมาทากุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสาโกอุโจจะสุโจจะสุวโจจะสมุทุอนันติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจ จะสันละหุกโหติสันตินทริโยจนิปโคจะอาปะกาโปกุเลสุอนุนุคิโทนะจะพุทธังสมาจเรกินจิเยนะวินโยปะเรอุปวัชยโยสุขิโนวาเขมโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาตตสาวาทาวราวานวเสสาติกาวายเยมหันตาวามาชิมาราชนาอนุกรุราทิทาวายเยจะทิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปะโรปะรานิโกเปธมาติมัญเยทกัตถสินังกินจิปยาโรจนาปฏิกสัญญาณัญญมัญญาสทุกขเมจยมาตายถานิยังปุตังอายุสาเอกปุตมนุรักเกเอวังปิสัพพพุเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยังจะสัมภาทังอเวรังอสปาตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตเมโทเอตังสติงอธิไทยพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจานุปคัมลสีลวาจาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกทังนะหิชาตุคาปัสสยังปุณเรติติ
ต่อไป สวดบท บารมี10 ทัศครับ มีทานศีลเนคขมมะปัญญาวิริยะ ขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา
ทานปารมีสัมปันโนทานอุปปารมีสัมปันโนทานปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาศีลปารมีสัมปันโนศีลอุปปารมีสัมปันโนศีลปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเนคขมมปารมีสัมปันโนเนคขมมอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวิริยาปารมีสัมปันโนวิริยาอุปปารมีสัมปันโนวิริยาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอธิฐานปารมีสัมปันโนอธิฐานอุปปารมีสัมปันโน
อธิ
ป นปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาทัสสะปารมีสัมปันโนทัสสะอุปปารมีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสมาติงสปารมีสัมปันโนสมาติงสอุปปารมีสัมปันโนสมาติงสปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นะมามิหังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสัง ฆานุภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต
ทิวาตปฏิ
อาทิโจรติมาปฏิจันติมาสันนโทกติโยตปฏิชายิตปฏิพระมโนอาทัสสะภามโหรตังพุทโธตปฏิเตชะสาทิวาตปฏิอาทิโจรติมาปฏิจันติมาสันนโทกติโยตปฏิชายิตปฏิพระมโนอาทัสสะภามโหรตังพุทโธตปฏิเตชะสาทิวตปฏิอาทิโจรติมาปฏิจันติมาสันนโทกติโยตปฏิชายิตปฏิพระมโนอาทัสสะภามโหรตังพุทโธตปฏิเตชะสา เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา
สาธุสาธุสาธุ ต่อไปก็เป็นการใส่บาตรนะ ใส่บาตรก็ ค่อยๆใส่ไปทีละ คนทีละคนก็ได้นะ ขอให้ช่วยให้ โยมพ่อออกใส่ก่อน ใส่แล้วก็ ไปนั่งที่เดิมตัวเอง เทียนอะไรก็ หมดได้นะ มันจะเป็น ควันของเทียนมันจะเป็นอันตรายบางคนก็แพ้ควันของเทียนนี่ ก็ควันหมดไว้ก็ได้ บางเทียนจะมีควันอะไร ต่อไปก็ โยมพอออกนะ โยมพอออกใส่บาตรเลย ใส่บาตร ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่แล้วก็ กลับอยู่ที่เดิม คอยนะสังรวมกายสังรวมใจ รักษาความสงบไป รักษาความสงบ และก็นึกถึงบุญกุศลที่ตัวเองจะได้ในขณะที่ใส่บาตรนั้น ใส่ฝาบาตรก็ได้นะเข้าใส่ฝาบาตรขนมให้ใส่ เข้าให้ใส่ในบาตรนะ ขนมให้ใส่ฝาบาตรก็ได้ เพื่อ แล้วแต่ความสะดวกผลไม้อย่างต่างๆ ให้โยมพอออกกันนะให้แบบคอยนะใจเย็นๆใจเย็นๆนึกถึงบุญกุศลนะ เงียบเสียง